สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ ครูหนานรายงานตัวครับ วันนี้เราอยู่กันที่สกายวอล์คดอยติครับ วันนี้มากับน้อง
น้ำมันครับ
น้ำมัดครับ
ขายหลัง
เดี๋ยวเราจะทำคลิปร่วมกันใช่ไหม
มั้ง
ให้มันได้หรือว่ามันใช่กี่ดู <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับบรรยากาศโดยรอบครับผม
ผมเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้เป็นครูสังคม ได้หมด มีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า เป็นนานเป็นครูก็ได้เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า อยากรู้อยากถามอยากชมเชิญมารับชมช่องครูนานเจ้าว่า
ใช่ลูก เห็นไหม นี่นะครับบน เราจะไปสกายวอล์กนะครับเดี๋ยวมันทางนี้ก่อน นี่ผู้คนเยอะแยะมากมายครับ นี่บรรยากาศดีๆนะครับตอนนี้ตอนค่ำแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราต้องเข้าทางนี้ลูกเราซื้อบัตรก่อน
กี่บาท
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลุงใจ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว
เป็นบรรยากาศบนวัดดอยติที่จะขึ้นไปสู่สกายวอล์กตรงโน้นนะครับ นี่นะครับก็มีคนมา บรรยากาศเย็นๆครับวันนี้ครับนี่ ไปครับ ไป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 ลูกไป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  ไปไปไปมันนี่สิลูกนี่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  ต่อแถวเขาต่อแถวเขา นี่ลูก มัดยื่นเงินให้เขานี่ สองคนครับบอกสองคน ไป ไปลูกไป ลูกก็ถือไปสิลูกก็ถือไปสิมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ถูกไหมครับผมข้างในสกายวอล์กได้นะครับผมถูกไหม
เดี๋ยวมาอีกรอบครับ
วันข้างล่างก็นั่งได้เลยนั่งสบายนะ
ลูกขึ้นบนก่อนสินี่มานี่ก่อนลูก ลูกต้องมาเปลี่ยนรองเท้าก่อน
3 2
ไหนลูกดูบัตรหน่อยสิโอเค อันนี้บัตรขึ้นสกายบ็อกใช่ไหมลูก
ใช่สกายวอล์กอยู่ข้างหลัง
โอเค ลูกใส่รองเท้าก่อน
เอาไปเป็นใส่ไป
ใส่ลงไปเลยลูกใส่เลย อ้าวใส่อีกข้างหนึ่งใส่อีกข้างหนึ่ง
ไฟเปิดแล้ว
ไฟเปิดแล้วครับนะครับต้องใส่รองเท้าซ้อนรองเท้านะครับ
ถ้า
นี่ ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ
ถ่ายดูว่าวิวข้างหลังได้
ไป นี่ไงไป
วิว
ครับผมต่อไปจะขึ้นแล้วนะครับสกายวอล์กดอยติครับผม
ดูแลลูกหลานของท่าน
นี่เราพาลูกหลานมานะครับ นี่ เราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ นี่สกายวอล์กขึ้นมาแล้วครับ เอาหลุดเฉย <laughs> เอาลูกให้เพื่อนพี่ ไป ลูกเข้าไปเลย เข้าไปด้วยกันสองอันไง ว้าว
มันไม่ใช่สกายวอล์กที่เป็นพื้นกระจก
ลูกก็เดินไปดิมันเจอกระจกไหมล่ะ มัด
เดินไปเลย ลุงไม่เห็นเสียวเลย
มัดมัดมัดผมตอนนี้อยู่ที่บนสกายวอล์กดอยติแล้วครับผม
ดูพื้นสิ
<laughs> ดูกระพือสิ
กับรองเท้าโก้
มันไม่กลัวเลยเหรอ ตอนนี้บรรยากาศครับนี่สกายวอล์กดอยติครับ
ถ้ากระโดดลงไปเราจะตายไหมอ่ะ
เรามาแล้วนะ
เราถ่ายวิดีโอยาวๆไปเลยไหม
ไปไปลูกก็เดินไปสิลุงจะถ่ายลูกไง โอ
ถ่ายวิดี้โอดิถ่ายเลย่
นี ทุกคนก็อยากมาเที่ยวครับนี่คนก็เยอะไปนู่นไปนู่นสิลูกเฮ้ยอย่ากระทืบ
ทั้งเมืองแหละ
โอ้
จะหาบ้าน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ครับ
6 โมงเร็ว
นี่ครับขออนุญาตนะครับถ่ายวิดีโอทุกคนนะครับเห็นหน้าขออนุญาตนะครับ
ไม่เห็นแจ่มฟ้า
ฮะ
ไม่เห็นแจ่ม
นู่นไงนู่นไงชี้ให้ดูนู่น
อ๋อ
เฮ้ยทำท่าอะไรสักอย่างสิ
ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยมันจะลงในช่องลุงนะ
ไม่เอาดูเล่นแบบนี้สบายดีกว่า
วันนี้เรามาแล้วนะครับบรรยากาศโดยรอบครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับ มัดบอกป้าหนิงมานะอีกอะ มัด บอกป้าหนิงมานะครับอีกอะ
มาหนิงมานะ
ป้าหนิงมานะ
มาหนิงมานะ
ไปนี่ไปนี่ลูกไป ไปเราเดินทางนี้ ไปเดินทางนี้
รองเท้าแมงโก้นี่ก็แบบ
โอ้โหมัดดูบรรยากาศมัดมาดูบรรยากาศนี่
เขาบอกว่าถูกดีอ่ะ
โอ้นี่บรรยากาศเมืองลำพูนครับ นี่ครับสกายวอล์กบริเวณนี้ครับนี่เรามาแล้ว โอ้ยข้างองค์ครูบาเจ้านี่ครับสาธุ อ๋อเดี๋ยวไปด้านโน้นจะไปหาครูบาครับ ดูข้างครูบาครับนี่
ผมไม่ไว้ใจลุงอะว่ามันจะหล่นหรือเปล่า
เราสองคน เราดูด้านข้างเราจะหล่นไหมล่ะ มันจะหล่นไหมล่ะดูดิ
ก็ดูดิมันก็ ไปได้ขนาดเนี้ยโทรศัพท์ลงมันก็ฟิ้งลงไปได้
เหรอ
ถือแน่นๆนะ
โอ้เราต้องถือแน่นๆเนาะ
โคตรแน่นเลยแหละเหมือนเดินผ่านท่อที่มันหล่นได้
ไม่ใช่ไม่งั้นเราจะตกใช่ไหม
ทุก โทรศัพท์จะตกเนี่ยแหละแล้วจะเสียช่องตัวเองไปแล้วก็วิดีโอแล้วก็วิดีโอ
เหรอ เหรอ โอ้ตอนนี้ตอนเย็นคนเยอะมากเลยครับ โอ้ความน่ากลัวนี่สุดยอดลงพุ่นนะครับ นี่ ไปดูบรรยากาศทางนี้ลูกมานี่มัดมานี่ มานี่ลูก มามุมนี้มามุมนี้
อย่า
เอา
เอานี่ลง
เดี๋ยวก่อนสิลูกเดี๋ยวก่อน
อย่า
โอ้ นี่
ไม่ ไม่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  เชื่อผม
ไม่ได้เอาออกด้วยลูกมายืนนี่
ไม่ตรงนี้ก็อันตรายลุง
ลูกมายืนนี่ก่อน <laughs> เหรอ เออ
เขาเต้นอะไรกัน
นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตทุกคนในเห็นวีโอนะครับ ขออนุญาตทุกคนนะครับ ที่บรรยากาศครับนี่ โอ้ ดูน้องดิดูน้องไงลูก ไป
อย่าเอาคนอื่นลง
ไปครับ ไปครับไป
ไม่กลัวอะไรเลย
ไป
ลุงกลัว
ก็กลัวอยู่นะ
แต่กระจกนี้มัน3ชั้นเลยนะลุง
ลูกลูก
เป็นกระจกนิรภัยด้วยนะ
ลูก ถ้าลงไปนี่คือ
เดส
ตายห่าเลยนะ
เดสโมลี่
<laughs> ไป โอ้นี่
ถ่ายวิดีโอลุง
ก็ถ่ายวิดีโอไง นี่โอ้โห
ขึ้นค่ะว่าขึ้น50 บาทเอง
นี่ครับน้ำมันหยุด stop หยุด stop ลูกยืนตรงนี้ นี่ถ่ายกับครูบา โอ้นี่ครับน้องน้ำมันมาถึงแล้วนะครับสกายวอล์กดอยตี <laughs> เราออกมาเราต้องเอารองเท้ามาคืนตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ฝั่งขึ้นนะครับที่ฝั่งลงต้องเอารองเท้ามาวางตรงนู้น นี่ เนี่ยที่คืนรองเท้านะครับเราออกมา ถ้าเราเดินมาออกมาจากตรงนี้นะครับเราต้องมาคืนรองเท้าตรงนี้ ครับออกมาไปลูกไปเร็ว ไปแล้วก็เดินลงมาครับนี่ เป็นสกายวอล์กที่ง่ายที่สุดในประเทศไทยครับ <laughs> สุดยอดครับ
ที่เดียว ที่อยู่ในลำพูน
นี่ แล้วก็ออกมาจากจะวน
มันมีเจ็บไฟอยู่ตรงนี้ด้วย
ก็จะวนจากที่เราขึ้นมานะครับ แล้วเข้าตรงโน้นออกตรงนี้ครับ นี่นะครับ
ลุงไหนบอกว่าเราจะมัดตอนไง เราจะมัดตอนกลับไอ้มัดตอนกลับที่ลุงสัญญาไว้อะ
มัดอะไรนะ โอ้เดี๋ยวเราก็มามัดกับป้า
โธ่
นี่ครับ
ปิดได้แล้ว
นี่นะครับนี่ก็บริเวณ ตอนนี้กี่โมงนะลูก
1 ทุ่มกว่า
ประมาณ 1 ทุ่มกว่านะครับ นี่
1 ทุ่ม
เราลงมาจากสกายวอล์กนะครับ
2 นาที
นี่ก็มาหลังครูบานี่นะครับนี่ครับว่าสำหรับสกายวอล์กดอยติวันนี้ครับวันนี้มากับน้องน้ำมัดนะครับ
20 บาทฟรี
10 บาทฟรี แล้วเราเจอกันใหม่ในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับแล้วเราไปเจอกัน
ใช้ไม่ได้
จะมี EP ไหนต่อไปแล้วค่อยมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานจ๊ะว๊ะสวัสดี ค่ะ